จะได้อยู่ท่ามกลางแบบสวงสวรรค์นะคะ เพราะว่าคุณจะฟินมากเลยตอนที่สตรอเบอรี่ของคุณออกผลเต็มสวนแล้วแบบ เหมือนคุณเป็นนางฟ้านะคะสวนสตรอเบอรี่จะทำให้คุณรวยได้ในปีแรกนะคะ นุชเนี่ยนะเป็นเจ้าของสวนสตรอเบอรี่ตั้งแต่อายุแค่24 เองนะคะ และปีแรกก็ทำรายได้แตะล้านได้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ช่วงนี้ก็ต้นเดือนกรกฎาแล้วนะคะ ก็จะเหลือเวลาอีกประมาณ 2 เดือนนะคะ ที่เราจะเริ่มทำสวนสตรอเบอรี่นะคะ ถ้าจำกันได้นะคะ นุชก็จะเป็นเจ้าของสวนสตรอเบอรี่ที่เชียงรายนะคะ ชื่อว่าสวนสตรอเบอรี่ Firm Friend นะคะ ถ้าหลายๆท่านเคยไปเที่ยวก็จะเจอนุชนะคะ เพราะว่านุชจะเป็นคนทำสวนเอง ขายเอง แพ็คผลไม้เอง ทุกๆอย่างรับลูกค้าเองนะคะถ้าใครอยากรู้จักวิธีทำสวนสตรอเบอรี่นะคะ ก็สามารถที่จะติดตามรับชมนุชได้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เราเตรียมตัวขอโทษค่ะ <laughs> เตรียมตัวนะคะ ที่จะปลูกสตรอเบอรี่นะคะ การเตรียมตัวของเราช่วงนี้ก็คือเราจะต้องแบบไปทำสวนรอคอยช่วงที่ใกล้จะปลูกสตรอเบอรี่ เพราะว่าช่วงนี้คือเรา กำลังเพาะต้นไหล แล้วก็ผ่านไปช่วงหนึ่งก็คือประมาณปลายเดือนกันยานะคะ เราจะเริ่มปลูกตัดต้นไหลเนี่ยมาปลูกนะคะ ซึ่งในช่วงระหว่างเนี้ยคือถ้าคนงานของเราไม่เยอะนะคะ เราก็จะต้องเตรียมดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตั้งแต่ตอนนี้จนถึง ปลายเดือนกันยายนนะคะ แล้วเราก็เริ่มปลูกตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนะคะ ทีนี้เพื่อนๆบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นน่าสนใจเลยเพราะว่าแบบเราไม่ได้อยู่ภาคเหนือเราไม่สามารถปลูกได้หรอกมั้งแต่จริงๆบอกเลยว่าถ้าใครได้เที่ยวนะคะแถวแถวภาคกลางหรือภาคอีสานนะคะก็จะเห็นว่ามีสวนสตรอเบอรี่นะคะอยู่แถวๆนั้นแล้วก็แบบโคตรจะขายดีจริงๆแล้วแบบมีคนรุมร้านเขาตลอดแล้วบอกเลยว่าความลับหรือเคล็ดลับของสวนสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ไม่รู้นะคือตั้งแต่ปีแรกเลยอ่ะคือจะมีลูกค้ามาเที่ยวร้านของเราเยอะมากเพราะอาจจะเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยคือไม่ค่อยได้สัมผัสกับสตรอเบอรี่เท่าไหร่อย่างบ้านเราเนี่ยมีปีละครั้งเดียวนะคะก็คือช่วงหน้าหนาวแล้วอีกอย่างก็คือส่วนใหญ่เนี่ยที่ผ่านมาก็จะมีแต่ภาคเหนือซึ่งถ้าหากว่ามีสวนสตรอเบอรี่อยู่ภาคกลางภาคอีสานนะคะบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยจะรุมร้านของคุณนะคะและ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับสำหรับร้านค้าหรือว่ารีสอร์ทหรือที่พักที่อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวนะคะถ้าหากว่าคุณมีสวนสตรอเบอรี่อยู่ในร้านของคุณนะคะจะเป็นตัวดึงลูกค้าแบบ มารุมร้านของคุณนะทำให้คุณแบบขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าคือแบบแทบจะไม่มีเวลาตักข้าวเข้าปากคือว่าอย่างนั้นเลยทีเดียวนะคะเพราะว่านุชเนี่ย เริ่มทำสวนสตรอเบอรี่ตั้งแต่ปีแรกอะอายุแค่24เองแล้วก็แบบ ปีแรกเนี่ยนะคะทำแบบ เหมือนกับ ถ้าภาษาเหนือเขาเรียกว่าซวมเอาอ่ะก็คือแบบว่า ไม่รู้สิภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือแบบว่า คลำเอา <laughs> มีวิทยากรช่วยบอก <laughs> โอเคค่ะ ปีแรกนะคะ นุ้ยก็ทำสวนสตรอเบอรี่แบบคลำเอานะคะ ก็คือจะไม่ค่อยแบบมีประสบการณ์มากเท่าไหร่ แต่ว่าโอเคเราก็อยากจะทำจริงๆอ่ะ เพราะว่าเห็นคนอื่นทำแล้ว มันก็แบบเขาทำได้เราก็ทำได้อ่ะ เขารวยได้เราก็รวยได้อ่ะ แล้วข้อดีของสวนสตรอเบอรี่นะคะ มันจริงๆแล้วมีเยอะมาก แต่ว่า พูดหลักๆแบบไม่กี่ข้อที่พอจะจำได้ พอจะคิดออกตอนนี้ก็คือแบบ
นะคะ ข้อที่1ก็คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องทำการตลาดมากมายนะคะ เพราะว่าลูกค้าที่ผ่านเข้ามาเนี่ย เกือบจะทุกๆรายเขาจะต้องแวะเข้าสวนสตรอเบอรี่นะคะ ไม่มีใครที่จะพลาดนะคะ ถ้าเขาไม่รีบจริงๆนะคะ ข้อที่2ก็คือพวกเขาเนี่ยจะบุกร้านของคุณเหมือนพายุเลยค่ะ คือจะมาแบบเยอะๆๆๆจนแบบคุณแทบจะไม่มีเวลากินข้าวนะคะ คุณจะต้องขาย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 นะคะ พอลูกค้าเริ่มซาลงแล้วนะคะ มีเวลาก็ให้รีบกินข้าวเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าหากว่าลูกค้าพายุหาต่อไปมาหาคุณอีก คุณก็จะไม่มีเวลากินข้าวอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยให้คุณรีบกินข้าวนะคะ และข้อที่3นะคะ ก็คือคุณเนี่ยจะได้อยู่ท่ามกลางแบบสวงสวรรค์นะคะ เพราะว่าคุณจะฟินมากเลยตอนที่สตรอเบอรี่ของคุณออกผลเต็มสวนแล้วแบบ เหมือนคุณเป็นนางฟ้านะคะ อยู่ท่ามกลางดงสตรอเบอรี่นะคะ จะได้บรรยากาศที่แบบสดชื่น ลูกค้ามาก็จะแบบ เฮ้ย เราอิจฉาคุณมากเลย เพราะว่าคุณได้อยู่ท่ามกลางดงสตรอเบอรี่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็คือ นี่จะเป็นแบบข้อดีหลักๆของการทำสวนสตรอเบอรี่นะคะ อีกข้อหนึ่งแถมให้นะคะ ก็คือสวนสตรอเบอรี่จะทำให้คุณรวยได้ในปีแรกนะคะ รวยได้ในปีแรก นุชเนี่ยนะเป็นเจ้าของสวนสตรอเบอรี่ตั้งแต่อายุแค่24 เองนะคะ และปีแรกก็ทำรายได้แตะล้านได้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองจริงๆมันไม่ได้ยากเย็นอะไรมากเกินไปนะคะ เราก็สามารถทำได้ คนที่เรียนจบออกมาใหม่ๆเนี่ยหางานทำไม่ได้เนี่ย ถ้าคุณแบบสนใจจริงๆก็ติดตามรับชมไว้นะคะ เพราะว่า นุชจะมาพูดถึงแบบ หลายๆเรื่องนะคะที่ จะนำคุณไปสู่การเป็นเจ้าของสวนสตรอเบอรี่ในแหล่งท่องเที่ยวเน้นนิดนึงว่าเราเป็นสวนสตรอเบอรี่ในแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าถ้าสวนสตรอเบอรี่ที่อยู่ในป่าในเขาในดอยอย่างเงี้ยคือไกลเกิน บางทีถนนก็ไม่ดีลูกค้าไม่สามารถที่จะไปถึงนะคะ แต่สตรอเบอรี่ในแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมัน ลูกค้าส่วนใหญ่เขาไปเที่ยวที่แห่งนั้นอยู่แล้ว แล้วพอเขาเห็นสวนสตรอเบอรี่เนี่ยเขาก็จะต้องแวะนะคะ ดังนั้นเนี่ยสวนสตรอเบอรี่ในแหล่งท่องเที่ยวถึงรวยเอาและรวยเอานะคะ
ลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดมาท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเห็นสวนสตรอเบอรี่คือต้องกรี๊ดคือแบบถ้าเป็น ครอบครัวมาด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหมคะสมมุติว่าเขา มีคุณพ่อคุณแม่ขับรถแล้วนั่งอยู่ข้างหน้าเนาะแล้วลูกๆนั่งอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณพ่อขับรถมาแล้วเห็นป้ายสวนสตรอเบอรี่ใช่ไหมคุณแม่ก็จะแบบส่งกระแสอำมหิตจากข้างๆจอดจอดจอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกๆที่อยู่ข้างหลังก็จะแบบเชียร์คุณแม่เต็มที่จอดเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณพ่อก็เลยแบบเฮ้ยเราจะไปเที่ยวที่โน่นไม่ใช่เหรอแต่แบบโอเคจอดก็ได้ก็เลยแบบต้องจอดแล้วพอจอดแล้วเนี่ย ก็คือคุณพ่อก็แบบทุกคนเที่ยวแค่20นาทีพอนะ เด็กๆก็แบบยิ้มพยักหน้าแล้วก็แบบเอ้ยไปหาตะกร้าอะไรจะไปเก็บสตรอเบอรี่อ่ะเก็บไปเก็บมาปาเข้าไป2ชั่วโมงค่ะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยคือแบบ
คุณพ่อก็จะมานั่งบ่นให้ฟังว่าโอเคแบบเราตั้งใจจะไปที่โน่นสถานที่ท่องเที่ยวตรงนั้นตรงนี้แล้ววันนี้จะไปอีกหลายที่อ่ะแต่ว่าแบบ ต้องมาเสียเวลากับตรงนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ดีใจที่แบบครอบครัวมีความสุขที่ได้มาสวนสตรอเบอรี่แล้วก็หลังจากเก็บเสร็จคือทุกคนก็จะแบบดีใจแล้วก็รู้สึกว่าโอเคทริปนี้คือสุดยอดมากแล้วแบบปีหน้านะถ้าเรามานะเราจะต้องแวะอีกแน่นอนอะไรขอบคุณลูกค้าจริงๆที่แบบ มาหาเราทุกๆปีอะไรเงี้ยค่ะนุชก็ทำมาได้5ปีปีนี้เข้าปีที่6แล้วนะคะลูกค้าบางท่านที่มาปีแรกก็กลับมาทุกปีนะคะบางที <laughs> ปีหนึ่งมาหลายรอบก็มีนะคะใครที่คิดว่าฉันเนี่ยนะเหมาะกับ การทำสวนสตรอเบอรี่หรือเปล่านะคะจะบอกให้ว่าใครบ้างที่เหมาะกับการทำสวนสตรอเบอรี่นะคะก็คือ1คนที่แบบว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะว่าอยากจะทำต่อให้คุณไม่มีที่ดินก็ทำได้นะคะต่อให้แบบไม่ได้มีงบเยอะแยะมากมายก็สามารถทำได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะรวยได้ในปีแรกเหมือนกันนะคะแล้วก็2ก็คือคนที่มีร้านหรือรีสอร์ทหรือ ที่ดินในสถานที่ท่องเที่ยวนะคะใกล้ๆกับสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้นะคะไม่เกิน10กิโลคุณก็สามารถทำสวนสตรอเบอรี่ได้นะคะเพราะว่านี่จะเป็นโอกาสทองของคุณเลยนะคะดังนั้นเนี่ย ที่ผ่านมาหากว่า ทำไมเราเห็นว่าแบบร้านอื่นเขามีลูกค้าเข้าร้านเยอะๆอย่างเงี้ยแต่ทำไมแบบร้านของเราเนี่ยไม่ค่อยมีคนเงี้ยเราก็สามารถเอาสวนสตรอเบอรี่นะคะมาล่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้าสวนของเราแล้วก็เข้ามาในร้านของเรานะคะเพราะว่าในช่วงระหว่างที่ลูกค้าเข้าไปเที่ยวในสวนถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะต้องมีการรอแล้วก็ รับประทานอาหารหรือว่ารับประทานกาแฟหรือว่าขนมอะไรอย่างเงี้ยต้องซื้อสินค้าในร้านของเราแน่นอนนะคะคุณก็เหมาะสมนะคะเพราะว่าสตรอเบอรี่ไม่ได้ยากเกินไปเลยนะคะที่เราจะทำได้นะคะก็ไม่ใช่ว่าง่ายเกินไปด้วยเราก็ต้องดูแลเขานะคะดังนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะทำสวนสตรอเบอรี่นะคะก็ได้โปรดกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็นุชเนี่ยนะจะมาเล่าให้ฟังนะคะ